เจ เจตริน โพสต์ถึงลูกๆลั่นหายใจลึกๆ โดดขึ้นเวทีทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สองคนเรียนจบอังกฤษแล้วเหลืออีกหนึ่งคน เจ เจตริน โพสต์ถึงลูกๆลั่นหายใจลึกๆ แล้วโดดขึ้นเวทีทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ท่ามกลางกระแสจับตาเรื่องราวในครอบครัวมาพักใหญ่ เจ เจตริน และปิน เกตมณี แม้ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวของครอบครัวอย่างชัดเจน แต่จากการเคลื่อนไหวต่างๆ ผ่านโซเชียลก็ตอกย้ำให้เป็นที่จับตาถึงเรคือองค์ราวคู่รักยุค 90 อย่าร้างแล้ว ไม่ว่าจะมีภาพที่ออกมาว่า ปิน เปลี่ยนมาใช้นามสกุลตัวเอง หรือการ unfollow กัน หรือการที่คนบันเทิงหรือเพื่อนๆต่างส่งกำลังใจให้ ปิน กันต่อเนื่องขณะที่ เจ เจตริน เองยังคงโพสต์คลิปเดินสายไปออกงานร้องเพลงอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ล่าสุดวันที่ 4 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 เจ ก็โพสต์คิวงานของเดือนนี้ เรียกว่าคิวงานแน่นมากพร้อมยังเขียนข้อความในแคปชั่นออกถึงลูกๆด้วยว่าสองคนเรียนจบอังกฤษแล้ว เหลืออีกหนึ่งคน หายใจลึกๆแอร์โลโดดขึ้นเวทีทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเบอร์เซตทรินเบอร์เก้าโนสด้วยมีคนบันเทิงเพื่อนๆและแฟนๆเข้ามาส่งหัวใจให้รัวๆ